วันนี้เราจะเรียน พระธรรมปฐมกาลนะครับ บทที่ สี่สิบแปด ข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบสอง ก็เป็นเรื่องราวหลังจากที่อิสราเอลและตระกูลอิสราเอล ได้ เข้ามา อยู่ในแผ่นดินอียิปต์แล้วนะครับ แล้วก็ ยาโคบหรืออิสราเอล ผู้เป็นบิดาของประเทศนี้ ก็ กำลังจะ ใกล้เสียชีวิตท่านก็ชราแล้วก็ป่วยนะครับ แล้วก็บทนี้ก็จะเป็นการที่ โยเซฟจะมาหาพ่อ แล้วพ่อก็จะอวยพรหลาน และเรามาดูว่า สิ่งนี้มีความหมายอย่างไร สิ่งนี้เล็งถึงพระคริสต์อย่างไร นะครับ โอเค เราจะมา อ่านในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดก่อนนะครับ และหลังจากนั้นผมจะ อธิบายให้ฟังเป็นข้อๆไปนะครับ ปฐมกาลบทที่ สี่สิบแปด ข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ด ต่อมามีคนบอกโยเซฟว่าบิดาของท่านป่วย เขาจึงพาบุตรสองคนคือมนัสเสและเอฟราอิมไปเยี่ยม เมื่อมีคนมาบอกยาโคบว่า โยเซฟบุตรชายของท่านมาหา อิสราเอลจึงรวบรวมกำลังพยุงกายขึ้นนั่งบนเตียง ยาโคบกล่าวกับโยเซฟว่า พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ได้ปรากฏแก่เราที่ลูส ในดินแดนคานาอัน และที่นั่นพระองค์ทรงอวยพรเราและตรัสว่า เราจะทำให้เจ้ามีลูกมีหลานทวีจำนวนขึ้นมากมาย เราจะทำให้เจ้าเป็นประชาคมของชนชาติทั้งหลาย และจะยกดินแดนนี้ให้เป็นกรรมสิทธิ์นิรันดร์แก่วงวานของเจ้าสืบไป บัดนี้เอฟราอิมและมนัสเส ลูกทั้งสองคนของเจ้าซึ่งเกิดในอียิปต์ก่อนที่เราจะมาถึง เขาจะถูกนับว่าเป็นลูกของเรา เขาทั้งสองจะเป็นลูกของเราเหมือนรูเบนและซิเมโอน ส่วนลูกคนอื่นๆของเจ้าที่เกิดมาภายหลังเขา ทั้งสอง จะเป็นทายาทของเจ้าเอง และรับมรดกส่วนของเอฟราอิม และมนัสเส ที่เราทำเช่นนี้ ก็เพราะเมื่อครั้ง เรากลับมาจากปัดดานเราเศร้าเสียใจมากที่ราเชลเสียชีวิตในดินแดนคานาอันขณะเดินทาง ไม่ไกลจากเอฟราธานัก เราจึงฝังนางไว้บนเส้นทางในเอฟราอิม คือเบธเลเฮม เริ่มต้นคือ ยาโคบแก่ชรา พระคัมภีร์ระบุว่าเขาแก่ชราแล้วเขาก็ป่วย แล้วเขาก็ ใกล้จะเสียชีวิตนะครับ ซึ่งพระคัมภีร์บอกว่าบิดาของท่านป่วยก็คือของโยเซฟป่วย ฉะนั้น ก็มีคนไปบอกโยเซฟ โยเซฟจึงไปเยี่ยมบิดาของเขา พร้อมกับลูก ทั้งสองคนของเขาก็ไปเยี่ยมพ่อ ทีนี้เมื่อ มาเจอพ่อพ่อก็พระคัมภีร์ก็ระบุว่าเขารวบรวมกำลังพยุงกายขึ้นบนเตียงแล้วก็ กล่าวกับโยเซฟว่า พระเจ้าเนี่ยทรงนำพ่อมา
อืม
แล้วก็ทรงอวยพรว่าจะประทานดินแดนคานาอันเนี้ยให้กับ เจ้าเป็นกรรมสิทธิ์นิรันดร์กาลแก่วงศ์วานของเจ้าแล้วก็ลูกหลานก็จะทวีมากขึ้น ฉะนั้น จากนี้ไป เราจะขอให้ เอฟราอิมและมนัสเส เป็นลูกของเรา เป็นลูกของเรา ให้เขาถือว่าเป็นบุตรของพ่อ เหมือน รูเบนและซิเมโอน เอ๊ะ ทำไมต้องพูดชื่อนี้ จะให้เอฟราอิมกับมนัสเสแทน ไม่ใช่ว่าแทนหรอกแต่เป็นเหมือน รูเบนและซิเมโอน ทำไมครับ รูเบนเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นเหมือนรูเบน
ที่
รูเบนเป็นลูกคนโต
นอน นอนกับเมียพ่อ
ใช่ไหม แล้วรูเบนก็นอนกับ เมียของพ่อ สาวใช้ของราเชลใช่ไหมครับ แล้วก็ เขาก็ คล้ายๆกับถูกตัดสิทธิ์บุตรหัวปี แล้วยาโคบก็บอกว่า เนี่ย ให้เอฟราอิมกับมนัสเส เป็นลูกพ่อเหมือนกับรูเบนก็คือเป็นลูก
ปี
บุตรหัวปี นะครับ แล้วก็ส่วนซิเมโอนด้วยทำไมซิเมโอนก็อยู่ในเคสเดียวกับรูเบนเพราะซิเมโอนเนี่ย ไปวางแผนให้คนเข้าสุนัตแล้วฆ่าคนทั้งเมือง เพราะว่าซิเมโอนเป็นคนเลือดร้อนเป็นคนอารมณ์ร้อนเป็น คือตอนนั้นเมืองนั้นน่ะไปข่มขืนน้องสาวดีนา ดีนาของ
ป่าช้า
ของเลอานี่แหละลูกของเลอา ฉะนั้นพี่ชายก็เลยโกรธ พี่ชายก็เลยโกรธแทนน้อง ก็เลยไปวางแผนให้คนในเมืองเข้าสุนัตแล้วก็ซิเมโอนก็ฆ่า คนทั้งเมืองฉะนั้น โยเซฟก็บอกว่าเออยาโคบก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเลวร้ายมากฉะนั้น ลูกคนแรกคนที่สองเนี่ยก็ไม่ได้รับสิทธิ์บุตรหัวปี ฉะนั้นยาโคบจึงบอกว่าให้เอฟราอิมกับมนัสเส ถือเป็นบุตรของพ่อเหมือนรูเบนและซิเมโอน นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์บอก ส่วนลูกคนอื่นๆของ เอฟราอิม หรือซิเมโอนที่เป็นลูกหลานอ่ะ ก็นับว่าเป็น เชื้อสายของโยเซฟประมาณนี้ครับ ทำไมเขาต้องทำแบบนี้ ทำไมเขาต้องทำแบบนี้ เหตุผลเพราะว่า เขารักราเชลมากครับ เขารักราเชลมาก เพราะว่าท้ายข้อข้อหกข้อเจ็ดเนี่ย อ่านว่าที่เราทำเช่นนี้ก็เพราะ เห็นไหมครับที่เราทำเช่นนี้ก็เพราะเมื่อครั้งเรากลับจากปาดานอาราม ราเชลเสียชีวิตเราเสียใจมาก เราเลยทำเช่นนี้ เราเลยทำเช่นนี้ คือพูดง่ายๆว่าทำตามใจตนเอง รักเมียคนที่สองมากกว่าคนที่หนึ่งหรือคนที่สามคนที่สี่ ก็ทำตามใจตัวเองแล้วก็จะอวยพร ลูกหลานก็ถือเป็นลูกของตัวเองอะไรแบบนี้ แต่ ได้จริงหรือเปล่ามนัสเสกับเอฟราอิมได้เป็นบุตรหัวปีไหมไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันจะกลายเป็นการมันจะแผนการมันมาจากพระเจ้าไม่ได้มาจาก ยาโคบ แม้ว่าขอยาโคบจะอวยพรแบบนั้น แต่ไม่ใช่แผนการของพระเจ้าเพราะพระเจ้าเลือกเลอา พระเจ้าเลือกยูดาห์ไว้แล้วแม้ว่ามนุษย์ จะทำให้มันเปลี่ยน มันไม่เปลี่ยนครับ นะครับ ฉะนั้นชื่อเลอายังเป็นชื่อที่แบบ น่าชื่นชมอยู่นะอันนี้ <laughs> โอเค ฉะนั้นเรามาดูข้อต่อไปในข้อที่แปดข้อที่สิบสี่ ปฐมกาลบทที่สี่สิบแปดข้อแปดและข้อสิบสี่ เมื่ออิสราเอลเห็นบุตรชายของโยเซฟก็ถามว่านี่ใคร โยเซฟตอบบิดาของเขาว่านี่คือลูกชายที่พระเจ้าประทานให้เราที่นี่ แล้วอิสราเอลจึงพูดว่าจงนำพวกเขามาหาเราเพื่อเราจะได้อวยพรเขา บัดนี้อิสราเอลตาฝ้าฟางเพราะอายุมาก มองอะไรแทบไม่เห็นโยเซฟจึงพาบุตรชายทั้งสองคนเข้าไปใกล้ และบิดาของโยเซฟก็จูบและกอดพวกเขา แล้วอิสราเอลพูดกับโยเซฟว่าเราไม่เคยคิดเลยว่า จะได้เห็นหน้าของเจ้าอีกครั้งหนึ่ง และเดี๋ยวนี้ พระเจ้ายังทรงอนุญาตให้เราได้เห็นลูกของเจ้าอีกด้วย โยเซฟเอาบุตรทั้งสอง ออกจากตักอิสราเอล แล้วโยเซฟหมอบซบหน้าลงกับพื้น แล้วจูงบุตรทั้งสองเข้าไปใกล้บิดา มือขวาจับเอฟราอิม ให้อยู่ทางซ้าย ของอิสราเอลส่วนมือซ้ายจับมนัสเส ให้อยู่ทางขวามือของอิสราเอล แต่อิสราเอลไขว้แขน เอามือขวาวางบนศีรษะของเอฟราอิม ทั้งที่เขาเป็นน้อง และมือซ้ายวางบนศีรษะมนัสเส ทั้งที่มนัสเสเป็นบุตรหัวปี โอเค มนัสเสเป็นพี่เป็นบุตรหัวปีส่วนเอฟราอิมเป็นน้องแต่มีการไขว้มือกันโอเค เรากลับมาดู ช่วงแรกที่เราอ่านในข้อที่แปดนะครับ โยเซฟเนี่ยพาลูกชายทั้งสองมาแล้วก็เอามานั่งตัก นั่งตักปู่ใช่ไหมนั่งตักปู่ แล้วยาโคบก็ลำพึงลำพันว่าโอ้โห ผมนึกว่า พ่อนี่นึกว่าจะไม่ได้เจอเจ้าอีกแล้ว ไม่ได้คิดเลยว่าจะเจอโยเซฟอีกแต่ตอนนี้พระเจ้าเมตตาให้ พ่อเนี่ยได้เห็นลูกของเจ้าอีกด้วย เขาก็ลำพึงลำพันเพราะเขารักโยเซฟมากที่เขารักโยเซฟเพราะเขารักราเชลมากนะครับ เขาก็ยังรักราเชลอยู่ เหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง ฉะนั้น โยเซฟก็ เอ่อ เอาลูกทั้งสองออกจากตัก ยาโคบแล้วก็ก้มลง เขาเรียกว่าอะไร ก้มลงซบหน้าที่พื้นดินนะครับ แล้ว โยเซฟก็เลยเอาเอฟราอิมเนี่ย ให้อยู่ ทางซ้ายมือของ ยาโคบใช่ไหม สมมติว่า ผม ผมเนี่ยเป็นโยเซฟ ผมเอาลูกคนเล็ก เอาไปให้ ปู่ ปู่ที่นั่งตรงหน้ามันจะกลายเป็นมือซ้ายของปู่ถูกไหม พ่อส่งลูกด้วยมือขวา แต่เมื่อไปอยู่กับคนที่อยู่ตรงหน้าจะเป็นมือซ้าย ส่วนพี่ชายคนโต ก็คือมนัสเส ส่งเข้าไปด้วยมือซ้ายแต่เขาจะกลายเป็นมือขวาใช่ไหมครับมันจะเป็นตรงกันข้ามกัน ฉะนั้น เมื่อ อยู่ต่อหน้าอิสราเอล พี่อยู่ขวาน้องอยู่ซ้าย ยาโคบไขว้มืออย่างนี้ครับ วางมือแล้วอธิษฐานอย่างนี้ครับ วางมืออธิษฐานอย่างนี้ ซึ่ง ก็เป็นเรื่องน่าแปลกเพราะว่าการวางมือหรือการอธิษฐานเนี่ยควรใช้มือขวา ข้างที่ถนัด เหมือนส่งต่อพระพรส่งต่อการสืบทอดตระกูลแต่เขาทำแบบนี้ครับ แล้วเรามาดูเหตุผลว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้และเมื่อโยเซฟเห็นโยเซฟไม่พอใจนะครับที่ยาโคบทำแบบนี้ เรามาดูในข้อที่ สิบห้า สิบหก ปฐมกาลบทที่สี่สิบแปดข้อสิบห้า สิบหก แล้วเขาจึงอวยพรโยเซฟว่า ขอพระเจ้าของบรรพบุรุษของเราผู้ที่อับราฮัมและอิสอัคได้ดำเนินชีวิตอย่าง ซื่อสัตย์ อยู่ต่อหน้า พระเจ้าผู้ทรงเป็นผู้เลี้ยงของเรามาตลอดชีวิตจนถึงทุกวันนี้ พระองค์ผู้เป็น ทูตสวรรค์ผู้ทรงช่วยให้เราพ้นจากอันตรายทั้งสิ้น ขอพระองค์ทรงอวยพรเด็กหนุ่มทั้งสองคนนี้ ขอให้เขาทั้งสองเป็นผู้สืบสกุลของเรา และสืบสกุลของบรรพบุรุษของเราคือ อับราฮัมและอิสอัค ขอให้เขาเพิ่มทวีขึ้นมากมายบนแผ่นดินเถิด ยาโคบอวยพรหลานทั้งสอง ให้เป็นผู้สืบสกุลของอับราฮัม อิสอัค ยาโคบ และให้มีลูกหลานมากมายบนแผ่นดินโลก เขาอวยพรให้ เอฟราอิมและมนัสเส สืบสกุล อับราฮัม อิสอัคและยาโคบ มันหมายความว่าเขากำลังอวยพรว่าพระพรที่สัญญาไว้กับอับราฮัมหรือ สิ่งดีๆที่พระเจ้าจะให้กับ ยาโคบหรืออิสอัคเนี่ย เป็นเชื้อสายของเอฟราอิมและมนัสเส แต่ลีกลับมา สักพันปี สักสองพันปี เอฟราอิมกับมนัสเสเป็นไงครับ ชั่วร้ายมากครับ และ ไม่ได้สืบสกุล เชื้อสายของอับราฮัมจริงๆ เพราะ ผู้ที่สืบสกุล เป็นยูดาห์ครับ และการปกครอง ก็ คทาก็คือจากยูดาห์คือการปกครองจะเป็นการปกครองนิรันดร์กาลเชื้อสายของยูดาห์จะปกครองนิรันดร์กาล ฉะนั้นเชื้อสายของยูดาห์เป็นเชื้อสายที่สืบสกุลอับราฮัมอิสอัคและยาโคบ ฉะนั้น แม้ความตั้งใจของอิสราเอลจะเป็นแบบนี้ เพราะความรักที่มีต่อราเชล แต่พระเจ้า ไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นครับ พระเจ้าให้เลอาได้รับพร เพราะลูกของเลอาที่ชื่อยูดาห์เป็นผู้สืบสกุลและเป็นพรต่อประชาชาติ นั่นคือพระเยซูคริสต์ ผู้เป็นเชื้อสายของดาวิด ดาวิดผู้อยู่ในเผ่าของยูดาห์ นะครับ แน่นอนว่าเอฟราอิมกับมนัสเสได้รับการอวยพรก็จริงมีประชากรมากมายแต่พรที่พระเจ้าสัญญาไว้กับอับราฮัม ไม่ได้ไปทาง ไม่ได้ไปทางสองพี่น้องคนนี้ อย่างที่ยาโคบได้อวยพรฉะนั้นหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าความรอดและ และแผนการของพระเจ้าความรอดและแผนการของพระเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับมนุษย์ครับ แม้ว่ายาโคบตั้งใจขนาดนี้ แต่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับมนุษย์เลยครับมันขึ้นอยู่กับพระองค์ฉะนั้น ความรอดของเรามันจะมั่นคงขนาดไหนในเมื่อมันขึ้นอยู่กับพระองค์ ใช่ไหมครับ ความรอดของเรามันจะชัวร์ขนาดไหนมัน ขนาด ที่ยาโคบ ยังมีชีวิตอยู่แล้วอวยพรมันยังไม่เป็นไปตามที่ยาโคบคิดเลยครับ มันยังไม่เป็นไปตามที่ยาโคบยาโคบอวยพรเลย แต่มันเป็นมันเป็นไปตามแผนการของพระเจ้าเท่านั้น ฉะนั้นเอฟราอิมมนัสเสถูกวางมือและอวยพรก็จริง แต่ไม่ได้พรนั้นจริงๆครับ และพรนั้น อาจจะไม่ได้เกิดจาก การวางมืออะไรแบบ พิธีแบบ ศักดิ์สิทธิ์อะไรมาก แต่พระเจ้าตั้งใจว่ายูดาห์จะเป็น ผู้ที่ได้รับ พระพร ยังไงยูดาห์ก็ได้เป็นครับ และพระเยซูคริสต์ก็เกิดมาจากเชื้อสายยูดาห์ฉะนั้นเราก็เห็นถึง พระลักษณะของพระเจ้าฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าแผนการของพระเจ้าที่เมื่อพระองค์กำหนด ทุกสิ่งจะเป็นไปตามที่พระองค์กำหนด ความรอดมนุษย์แทรกแซงไม่ได้นะครับแม้กระทั่งยาโคบ <laughs> แผนการแห่งความรอดมนุษย์แทรกแซงไม่ได้นะครับ ต่อมาเรามาดูในข้อที่ สิบเจ็ดถึงข้อยี่สิบปฐมกาลบทที่สี่สิบแปดข้อสิบเจ็ดถึงข้อยี่สิบ เมื่อโยเซฟเห็นบิดาเอามือขวาวางบนศีรษะของเอฟราอิม ก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกไม่ควร ดังนั้นเขาจึงเอามือของบิดาออกจากศีรษะของเอฟราอิมไปวางบนศีรษะของมนัสเส โยเซฟกล่าวกับบิดาว่าไม่ใช่พ่อขอรับ คนนี้ต่างหากเป็นบุตรหัวปี โปรดวางมือขวาของพ่อลงบน หัวคนนี้เถิด แต่อิสราเอลปฏิเสธว่าพ่อรู้ลูกเอ๋ยพ่อรู้ เขาก็จะกลายเป็นชนชาติหนึ่งและจะยิ่งใหญ่ด้วยแต่น้องชายจะยิ่งใหญ่กว่า และลูกหลานของเขาจะเป็นกลุ่มประชาชาติ ยาโคบจึงอวยพรพวกเขาในวันนั้นว่า อิสราเอลจะให้พรกันในนามของเจ้าว่า ขอพระเจ้าบันดาลให้ท่านเป็นเหมือนเอฟราอิมและมนัสเส ดังนั้นยาโคบจึงเอ่ยชื่อเอฟราอิมก่อนมนัสเส เมื่อยาโคบ เอามือไขว้แล้ว อธิษฐานแบบนี้มือขวาแสดงถึงสิทธิอำนาจหรือการรับช่วงต่อ ก็ไปที่ เอฟราอิมใช่ไหม โยเซฟไม่พอใจ โยเซฟก็จับมือพ่อมาวางไว้นี่จับมือแต่งโยเซฟจับเองใช่ไหม พ่อบอกว่า ไม่ลูกพ่อรู้พ่อรู้ พ่อรู้ อ่าพี่เนี่ยจะกลายเป็นชนชาติใหญ่ก็จริง แต่น้องจะยิ่งใหญ่กว่าน้องจะยิ่งใหญ่กว่ายาโคบบอกกับโยเซฟแบบนี้ มัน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 เล็งถึงข่าวประเสริฐยังไง มันหมายความว่า น้องจะยิ่งใหญ่กว่าพี่ เหมือนที่ ยาโคบ จะยิ่งใหญ่กว่าเอซาว เอซาวจะเป็นคนรับใช้ของยาโคบ พี่จะรับใช้น้อง เป็น concept เดียวกันครับน้องจะยิ่งใหญ่กว่าพี่จะรับใช้น้อง เออเป็น concept เดียวกัน แล้ว ทำไมถึงเป็น concept เดียวกัน ก็เพราะว่าจะเล็งถึงพระเยซูคริสต์ว่าพระเยซูคริสต์ผู้เป็นพระบุตรของพระบิดา จะรับใช้เราครับ พระองค์ไม่ได้ปฏิบัติมานวดให้เรามาเสิร์ฟอาหารให้เรา แต่พระองค์สละชีวิตเพื่อเรา ฉะนั้น พระเยซูคริสต์ผู้เป็นพี่ชายของเรา รับใช้เราครับ เราไม่ได้รับใช้พระเยซูคริสต์นะครับ เราไม่ได้ปฏิบัติพระองค์นะครับแต่พระองค์ต่างหากปฏิบัติเรา เราเป็นใคร ทำไมพระบุตรของพระบิดาต้องมาตายแทนเรา รับโทษแทนเรามาปรนนิบัติเราแบบนี้ ก็เป็นเพราะว่าพระบิดามีแผนการแบบนี้ร่วมกับพระบุตร พระบุตรผู้เป็นพี่ชายก็มีแผนการร่วมกับบิดาว่า เราจะรับใช้น้อง เราจะให้น้อง ได้รับการอวยพร ฉะนั้นเป็นความตั้งใจของพระบิดาและพระบุตร ที่จะช่วยให้เรารอดนะครับ โดย ให้พี่ รับใช้น้อง และน้องยิ่งใหญ่กว่าพี่นะครับ ฉะนั้นนี่จึงเป็นข่าวประเสริฐที่เล็งถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแต่แน่นอนว่า มนัสเสและเอฟราอิมเนี่ย ก็ไม่ได้ อยู่ในแผนการที่จะช่วยให้รอด เพราะว่ามนัสเสและเอฟราอิมก็เป็นความตั้งใจของยาโคบ แล้วก็เผ่านี้ก็เป็นเผ่าที่แบบไหว้รูปเคารพเอาลูกตัวเองมาเผาบูชาพระอื่นแล้วก็เป็นศัตรูต่อสู้กับ อิสราเอลต่อสู้กับยูดาห์ด้วยนะครับ เรามาดูสุดท้ายนะครับสองข้อสุดท้ายในข้อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปฐมกาลบทที่สี่สิบแปดข้อยี่สิบเอ็ดถึงข้อยี่สิบสอง แล้วอิสราเอลจึงพูดกับโยเซฟว่า พ่อกำลังจะตายแล้วแต่พระเจ้าจะสถิตกับพวกเจ้า และจะนำเจ้าทั้งหลายกลับไปยัง คานาอันดินแดนของบรรพบุรุษของพวกเจ้า และสำหรับเจ้าโยเซฟ ในฐานะที่เจ้าเป็นผู้อยู่เหนือพี่น้องของเจ้า เราจะยกดินแดนเชเคมที่เราได้มาจาก ชาวอาโมไรด้วย ดาบ และธนูของเราให้เจ้า ยาโคบสั่งเสียว่า พ่อเนี่ยใกล้จะตายแล้วกำลังจะตายแล้วเนี่ย พระเจ้าเนี่ย ที่สถิตกับพ่อเนี่ยจะพาพวกเจ้ากลับไปที่ดินแดนคานาอัน แล้วก็ในฐานะที่โยเซฟ เป็นผู้ที่อยู่เหนือพี่น้องของเขาเขาเขาเป็นใหญ่เป็นใหญ่เป็นนายใช่ไหมครับฟ่อนข้าว ของพี่น้องต้องมาคำนับเขาหรือแม้กระทั่งดวงดาวต้องมาคำนับเขาพ่อแม่อะไรต้องมาคำนับเขา เขาเป็นเป็นคล้ายๆกับบุตรหัวปีในสายตาของยาโคบเขายิ่งใหญ่มากกว่าพี่น้อง ฉะนั้น ก็เป็นธรรมดารักมากที่สุดยิ่งใหญ่ที่สุดลูกยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นลูกที่รักมากที่สุดมีอะไรก็จะให้ลูกคนนั้นครับ เป็นธรรมดาของพ่อที่มีอะไรก็จะให้ลูกคนนั้นนี่ธรรมดาธรรมชาติของ ของของ มนุษย์คนบาปผู้เป็นพ่อเป็นแม่ รักลูกคนไหนมากก็จะให้ลูกคนนั้นใช่ไหม แต่พระเจ้าไม่ได้เลย พระเจ้าให้เราเป็นทายาท กรรมสิทธิ์ที่พระองค์ให้กับเรา เราจะได้ครอบครอง มรดกของพระบิดา ครอบครองสวรรค์ครอบครอง แผ่นดินโลกร่วมกับพระเยซูคริสต์ เราได้เท่าเทียม กับลูกทุกคน เพราะว่าพระเจ้า เป็นพระเจ้าแบบนี้ ไม่ได้เหมือน มนุษย์ที่เหมือนยาโคบและยาโคบก็บอกว่าดินแดนที่ผมอ่ะ ไปได้มาด้วยดาบและธนูเนี่ย จากชาวอโมไรจะให้โยเซฟ ซึ่งโยเซฟจริงๆได้รับหรือเปล่า ก็ไม่เพราะอะไรครับโยเซฟตายที่อียิปต์นะครับ แล้วก็ศพของโยเซฟก็ตอนที่ อิสราเอลย้ายออกจากแผ่นดินอียิปต์ไปคานาอัน ก็เอากระดูกของโยเซฟไปด้วย แสดงว่าโยเซฟก็ ตายอยู่ที่อียิปต์ยังไม่ได้ไปเห็นดินแดนของชาวอโมไรที่พ่อให้เลยนะครับ ฉะนั้น เราก็เห็นว่า แม้ว่ายาโคบเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของข่าวประเสริฐ ที่จะ พาเราไปสู่พระเยซูคริสต์ แต่ยาโคบก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแผนการของพระเจ้าได้ เข้าใจไหมครับ ยาโคบไม่สามารถเปลี่ยนแปลงว่าลูกคนนี้จะได้พรคนนี้จะได้พรพระเจ้าบอกว่ายูดาห์และเชื้อสายของยูดาห์แล้วก็ไปสู่ที่พระเยซูคริสต์ ฉะนั้น เราให้เห็นถึงความเป็น เป็น ใช้คำว่าไงดีอำนาจอธิปไตยอำนาจพระราชาที่เป็นคำสั่งคำสั่งเดียว ผมไม่ต้องการให้ใครมา ยุ่งวุ่นวายกับความรอดที่ผมตั้งใจไว้ มันไม่ใช่ประชาธิปไตยครับอำนาจของพระเจ้าอำนาจของพระเจ้าคือ อธิปไตยเมื่อผมให้มัน ให้มันเป็นแบบนี้มันต้องเป็นแบบนี้ฉะนั้น คนของพระเจ้า ไม่สามารถเปลี่ยนแปลง แผนการของพระองค์ได้ ฉะนั้น มันทำให้เรารู้ว่า ก็ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงความรอดเราได้ ถ้าพระเจ้าเลือกเราเราก็รอด และเราจงมั่นใจในความรอดเพราะว่า ความรอดมั่นคงเพราะมันมั่นคงเพราะมันมาจากพระเจ้ากำหนด และตั้งใจที่จะช่วยให้เรารอดแล้วนะครับฉะนั้นความรอดเป็นความรอดที่ชัวร์มากๆเป็นความรอดที่แน่นอน ผมสามารถพูดได้ว่ามันแน่นอนกว่าทุกอย่างในโลกใบนี้ความรอดแน่นอนกว่าทุกอย่างในโลกใบนี้ แน่นอนกว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกเหตุผล เพราะว่าความรอด มาจากพระเจ้าผู้ทรงกำหนด ฉะนั้นสิ่งนี้มั่นคงแน่นอนนะครับ ฉะนั้นขอให้เรา รักพระเจ้ามากยิ่งขึ้นและมั่นใจในความรอดที่พระองค์ทรง ทรง มีแผนการสำหรับพวกเราทุกคนนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน